เคยสังเกตกันไหมครับ เวลาเราไปเดินตลาดสดเนี่ย มันเหมือนมีรหัสลับทางธุรกิจซ่อนอยู่ ซึ่งวันนี้เราจะมาถอดรหัสนี้กันครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามกันนะ เราเดินเข้าตลาดไปปุ๊บ โอ้โห กลิ่นผักสดนี่โชยมาเลย แผงผักนี่คือเรียงกันเป็นตับสดๆทั้งนั้น ใช่เลยครับ ผักบางอย่างนี่คือมีทุกแผงจริงๆกะหล่ำปีผักกาดคะน้า คือแบบว่าเดินไปทางไหนก็เจอ มีให้เลือกจนเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว แต่กลับมีผักอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องตั้งใจเดินหาจริง ๆ บางวันเดินจนทั่วตลาดยังหาไม่เจอเลยด้วยซ้ำทั้งที่ร้านอาหารก็ต้องใช้ คนทำกับข้าวก็ถามหาทุกวัน เอ๊ะแล้วมันหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ปรากฏการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือสิ่งที่ในเชิงธุรกิจเขาเรียกกันเป๊ะๆเลยว่า ช่องว่างของตลาดหรือ Market Gap นั่นเอง เอาละครับ เราจะมาเจาะลึกกันตรงนี้แหละ โอกาสทำเงินมันไม่ได้อยู่ที่การปลูกแข่งกับคนอื่น เสมอไปนะครับ แต่มันดันไปซ่อนอยู่ในผักที่คนส่วนใหญ่ เขาเลือกที่จะไม่ปลูกกัน นี่คือคำจำกัดความแบบบ้านๆเลยนะ ช่องว่างของตลาดก็คือจุดที่ของมันขาด แต่คนอยากได้เพียบ ของมีน้อยแต่ความต้องการสูง โอ้โห นี่มันบ่อทองคำชัดๆเลยนะเนี่ย คือธรรมชาติของคนส่วนมากอะนะ ก็คือทำตามๆกันไป เห็นเขาปลูกอันนี้ขายดีก็แห่กันไปปลูกตามบ้าง ผลสุดท้ายเป็นไงครับ ของล้นตลาดสิครับ แล้วก็ต้องมาแข่งกันลดราคา สุดท้ายก็เหนื่อยฟรีกันเป็นแถวๆ เพราะฉะนั้นจุดที่น่าสนใจที่สุด โอกาสของจริงมันกลับไปอยู่ในของที่คนอื่นมองข้ามหรือรู้สึกว่าโหมันยุ่งยากจัง ไม่เอาดีกว่า นั่นแหละครับ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่า ของสิ่งนี้เนี่ยหลายบ้านมีปลูกติดไว้หลังบ้านนะ แต่กลับมองข้ามศักยภาพในการทำเงินของมันไปแบบไม่น่าเชื่อเลย เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ ใบมะกรูด มุมมองคนทั่วไปคือก็แค่ต้นไม้หลังบ้าน เอาไว้เด็ดใช้ทีละใบสองใบ แต่ถ้ามองแบบนักธุรกิจเมื่อไหร่แล้วก็ นี่มันคือโรงงานผลิตใบชั้นดีเลยนะ เพราะร้านอาหารต้องใช้ทุกวัน แล้วต้องการทีละเยอะๆด้วย ไม่ใช่แค่ของแถมนะ ลองคิดตามสิครับ ร้านอาหารไทยเนี่ยแทบทุกร้านต้องมีใบมะกรูดติดครัว ต้มยำผัดเผ็ดแกงป่าอาหารใต้ขาดไม่ได้เลย ความต้องการมันมีตลอดเวลาทุกวันจริง ๆ ไม่ใช่ผักตามกระแสแป๊บๆแล้วก็หายไป มาต่อกันที่กลุ่มที่ 2 กลุ่มนี้คือผักที่หลายคนได้ยินชื่อแล้วส่ายหัวเลย บอกว่าโห ดูแลยาก แต่เชื่อไหมว่าไอ้ความยากนี่แหละครับ คือประกันชั้นดีที่สร้างโอกาสให้เราเลย อย่างผักชีลาวหรือผักขะแยงเนี่ยสองอย่างนี้คือเป็นเหมือนจิตวิญญาณของอาหารอีสานเลยนะ แกงอ่อม แกงหน่อไม้ ถ้าขาดสองอย่างนี้ไป รสชาติเพี้ยนทันที ร้านอาหารอีสานทั่วประเทศคือต้องการใช้ทุกวันเลยครับ อ้าวแล้วทำไมคนถึงไม่ค่อยปลูกกันล่ะ ก็เพราะมันดูแลจุกจิกไงครับ มันเหี่ยวง่าย เก็บยาก แต่จุดพีคของเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้แหละครับ ไอ้ความยุ่งยากพวกนี้แหละ มันกลายเป็นกำแพงกันคู่แข่งโดยอัตโนมัติเลย มันคัดคนส่วนใหญ่ออกไปทำให้คนอื่นถอดใจ ซึ่งนั่นก็แปลว่า ใครก็ตามที่ทำได้ ก็แทบจะผูกขาดตลาดส่วนนี้ไปเลยนะสิ มาถึงโอกาสแบบที่ 3 อันนี้ต้องมองให้ลึกลงไปอีกระดับหนึ่งคือตลาดระดับท้องถิ่น ซึ่งเป็นตลาดที่ฟาร์มใหญ่ๆ เขามองข้ามไปเลย แต่ละภาคของบ้านเราก็จะมีผักพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองใช่ไหมครับ ผักป่าของอีสาน ผักพื้นบ้านภาคเหนือ ผักพื้นถิ่นภาคใต้ ซึ่งร้านอาหารพื้นเมืองในพื้นที่เนี่ยต้องการสูงมากๆ แต่ไม่มีบริษัทใหญ่ที่ไหนเขามาลงทุนผลิตขายหรอกครับ ตลาดตรงนี้เลยเปิดโล่งสำหรับเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่โดยเฉพาะเลย เอาละ เราเห็นโอกาสกันมา 3 แบบแล้ว แต่คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วทำไมช่องว่างพวกนี้มันถึงยังอยู่ล่ะทำไมคนไม่แห่กันเข้ามาปลูกให้เต็มตลาดไปเลย เหตุผลมันง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ก็เพราะมันไม่เท่ไง มันไม่เป็นกระแส ไม่ได้โผล่มาในคลิปสวยๆ ที่คนแชร์กันว่อนเน็ต แถมยังต้องใส่ใจดูแลมากกว่าผักตลาดทั่วไปอีกนิดนึง คนส่วนใหญ่ก็เลย เลือกทางที่ง่ายกว่าดีกว่า ก็คือปลูกตามๆกันไปนั่นแหละ ซึ่งนี่คือสัจธรรมเลยครับ ในโลกของธุรกิจเนี่ยกำไรก้อนโตๆมันไม่เคยอยู่ตรงกลางฝูงชนที่ทุกคนกำลังวิ่งตามกันไปหรอกครับ แต่มันอยู่ตรงขอบๆที่คนส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็นนะฮะ ทั้งหมดที่เล่ามานี่กำลังจะนำไปสู่การปรับมุมมองครั้งสำคัญเลยนะ นั่นก็คือการเลิกมองการเกษตรแบบเดิมๆแล้วหันมามองมาในฐานะนักธุรกิจคนหนึ่ง กลยุทธ์การเกษตรที่ฉลาดจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่การปลูกตามๆกันไป แล้วไปนั่งลุ้นเอาดาบหน้าว่าราคาจะเป็นยังไงจะมีคนซื้อไหม แต่มันคือการสืบครับ การมองหาว่าตลาดมันขาดอะไร แล้วเราจะเข้าไปอุดช่องว่างนั้นได้อย่างไร มันคือการปลูกในสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองว่ายุ่งยาก แต่ตลาดยังคงตะโกนเรียกหาอยู่ทุกวัน เพราะฉะนั้นแค่เราลองเปลี่ยนคำถามในหัวจาก จะปลูกอะไรดีที่คนอื่นเขาปลูกกัน ไปเป็น เฮ้ย แล้วตรงไหนของตลาดที่มันยังว่างอยู่ แล้วเราเข้าไปเสียบได้วะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มถามคำถามนี้ นั่นแหละครับ คือจุดสตาร์ทของธุรกิจการเกษตรที่มองขาดและไปไกลกว่าคนอื่นแน่นอน